อ่ะยังบอล
อ่ะแล้ว
พี่อยู่ตรงกลาง
จากตรงกลางแล้วอย่าไปหน่อยนึงถอยหลังหน่อยนึง โอเคสวย
เอาท่อนฮุกอ่ะ
สนุกเลยนะ
ว่าไง
오빤 강남스타일.
บีบี
ไม่ดูเลยไม่เห็นบีบี้ไงวะ
พี่เตือน พี่
แม่ไม่น่าพูดแรงขนาดนี้เลยอ่ะพี่
พี่อะไรสั่งเสียพี่
ไปฝากไปบอกเจ้าของรถคันนี้ด้วย ให้ติดฟิล์มสมาร์ทเทค ติดสิ
พี่ติดหรือยัง
ติดอยู่เนี่ยขากู เลิกเรื่องได้แล้ว เจ็บ
ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวไหวเปล่าเนี่ย